สวัสดีครับป๋าโก้ สุริโย บ้านท่าครับพี่น้องครับ เช้าๆ ครับ บรรยากาศอากาศอบอุ่น เย็นนิดๆ พี่น้องครับ ใส่เสื้อกันหนาว นั่งออก ย่างออกมาฟิงแดด นั่งฟิงแดดกันพี่น้องครับ บ้านเปือยครับ บ้านเปือยหรือบ้านดงเปือยนะ ภูซ้อนครับผม บรรยากาศครับตอนเช้าๆ ครับ ตอนนี้ครับ 7 โมงครับพี่น้องครับ หลังจากเตยล่าจบแล้วครับ ศิลปินเดินทางกลับ เหลือแต่ทีมงานรถบัสครับพี่น้องครับ เหลือแต่ทีมงานแดนซ์ รถบัส อาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ กำลังอาบน้ำ ผู้เพิ่นบ่หนาว บางท่านบางคนก็หาแนวฮองท้องครับ หลากหลายครับ วันนี้มีอาหารให้กินครับ นี่ครับทีมงานเฮา มื้อนี้รถบัสเฮาบ่ได้ลงไปจอดหลังเวที เพราะว่าถนนสูงครับ ถนนสูงแล้วก็พื้นท้องนาครับ ยังใหม่ๆ เนาะครับ มันนาเฮาก็เกี่ยวข้าวแล้ว ก็ย้านจมน้ำแน่แหละครับ ผู้บริหารเพิ่นก็เลยว่า เอา จอดเทิงถนนซะ ว่าซั่น พอดีประสานกับเจ้าภาพเลยว่ามันมีอยู่ ว่าซั่น หม่องจอด ว่าซั่น เป็นศาลากลางบ้านหรือว่าเป็นประปาครับ ก็สะดวกครับ อยู่นี่มีทั้งห้องน้ำและมีน้ำอาบครับ แม่นไปหลังเวทีก็บ่สะดวกครับ ลูกๆ ก็ย่างแน่ครับ ประมาณ 200 กว่าเมตรเนาะ 200 กว่าเมตร เกือบ 300 ละกว่า แต่ย่างไปหน้าทางหน้างานก็ประมาณ 100 กว่าเมตร แต่ว่ามันได้ย่างลงไปหลังเวทีอีกก็ 100 กว่าเมตร ก็รวมๆ แล้วก็เป็น 200 กว่าแล้วนะครับ ก็สิลำบากแน่ก็เฉพาะอาจารย์นักดนตรีต้องขนเครื่องดนตรีแหละครับ เอา แต่มื้อนี้ครับ สว่างวีระวงศ์ครับ ลานกว้างครับ บ่ต้องห่วงครับ รถบัสเราเข้าหลังเวทีได้ สบายครับพี่น้องครับ บ่มีปัญหาแน่นอนครับ รถบัสเข้าหลังเวทีได้แน่นอน ตอนนี้ลูกๆ ก็อาบน้ำแน่ครับ หาข้าวหาน้ำกินแน่ครับ นี่ครับ เจ้าเดิมครับ เจ้าเก่าครับ ตามตลอดมาศรีสะเกษครับผม อันนี้ก็เป็นอาหารพุ่มพวง เยอะแยะหลากหลายครับ น่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับผม อันนี้เพิ่นบ่ได้ไปกับหมอลำหรอก แต่เพิ่นขายอยู่แถวนี้แหละครับ เอา ครับ จอดที่นี่ครับ สี่คันรถบัสเฮา จอดอยู่นี่สี่บัสครับ สะดวกสบาย ห้องน้ำห้องใน หม่องจอดก็เป็นลานปูนครับ ลูกอะ อาบน้ำอาบในเด้เนาะพี่น้องเนาะ หนาวก็ต้องอาบเด้ เพราะว่าล้างหน้าล้างตา นี่ครับ สะดวกครับ เป็นประปาหมู่บ้านครับ มีน้ำกลั่นน้ำกรอง ถังละ 5 บาทครับ สนุกอาบครับ อาบน้ำกลั่นน้ำกรองก็มีน้ำ ของน้ำมันก็มีน้ำให้อาบข้างในคือกันครับ พอได้อยู่ครับ ตามสถานการณ์ ยากก็ว่าไปตามยาก ง่ายก็ว่าไปตามง่าย เตรียมตัวเดินทางครับ มื้อนี้ครับ ลำทำการแสดงอยู่สว่างวีระวงศ์ครับ อุบลราชธานีครับพี่น้องครับ บ้านพ่อใหญ่โกสุริโย บ้านท่านั่นแหละครับผม จังหวัดอุบลครับ ออกจากนี้ก็สิ 8 โมงกว่าๆ 8 ถึง 9 โมงครับ ก็จะได้เดินทาง จะได้เดินทาง ป๋าโก้ก็สิได้เข้าไปในอุบลครับ ไปซื้ออะไหล่ให้รถแม่ลำไย พอดีเพิ่นฝากซื้ออะไหล่ก็จะได้เข้าไปส่องเบิ่งบ้านครับ ส่องเบิ่งบ้านจักหน่อย บรรยากาศเช้าๆ ครับ บ้านเปือยครับ ภูซอดครับ ศรีสะเกษครับ ครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกปิ้งย่าง ลูกซอกลูกชิ้น ไส้กรอกครับ ข้าวเหนียวครับ อาหารปิ้งย่างครับ
ปลาดุกได้แล้วนะคะ ปลาดุกสองตัว
ปลาดุก ปลาดุกแหน่ ปลาทูหนอ ปลาทูแหน่ครับ
100 บาทค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อคืนคนหลายครับพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่โก้บ่ได้ไปถ่ายคลิปคนน้อยคนหลายให้เบิ่ง แต่ว่าถามลูกๆ ว่าคนเยอะ เพราะว่ามันขายบัตรเนาะ ขายบัตรล่วงหน้าก็มีส่วนหนึ่ง งานการกุศลด้วยครับ เจ้าภาพเพิ่นก็มีอยู่ เพิ่นก็จ้างหมอลำมาเนาะครับ เก็บบัตรเก็บตั๋ว 120 บาท ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นการกุศล วันนี้เดินทางไปอุบลครับผม ก็ 100 กิโลนิดๆ พี่น้องครับ 100 กว่ากิโลครับ ตามเส้นทางครับ ศรีสะเกษเนาะ อันนี้มันห่างจากศรีสะเกษอยู่ประมาณ 20 กิโลนี่แหละครับ แต่ยังขึ้นอำเภอเมืองเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามันถนนหนทางมันก็คันลัดไปมันก็สิบ่ไกลหรอกครับ แต่ว่าบางเทื่อก็ลัดไป บางเทื่อก็รถใหญ่ก็สิไปบ่สะดวกแหน่ ก็ต้องประมาณ 10 กว่ากิโลได้ จากตัวเมืองศรีสะเกษประมาณ 10 กว่านี่แหละครับพี่น้อง ผมว่าแถวนี้ก็ส่วนมากก็น่าจะเฮ็ดเกษตรเนาะ ปลูกหอมบ่พี่น้องแถวนี้เนาะ เพราะมันหย่อนมาทางยังซุ่มน้อยยังซุ่มใหญ่ ครับส่วนมากแล้วศรีสะเกษเพิ่นสิปลูกหอมครับ ปลูกหอมปลูกกระเทียม นี่ครับ จัก8 โมงแล้วครับ8 โมงกว่าๆก็สิเริ่มติดเครื่อง ติดเครื่อง ลูกๆก็สิทำภารกิจแล้วพอดีครับ หลังจากเลิก6 โมงเช้าเนาะ เปลี่ยนระยะมา2 ชั่วโมงครับ ให้เวลา2 ชั่วโมงทำภารกิจครับ ทำภารกิจส่วนตัว แล้วก็2 โมงพร้อมเดินทางแหละครับ2 โมง 2 ชั่วโมงหลังจากทำการแสดงเสร็จครับ อาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำบางคนก็คันบ่มักนี่ก็เซเว่นครับ ออกจากนี้ก็เซเว่นครับ ปั๊มสองจุด จุดแรกเติมน้ำมันจุดสองปตทเซเว่นครับพี่น้องครับ จะประมาณนี้ทุกวันครับกับทีมงานคาราวานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคาราวานทีมแดนเนาะพี่น้องเนาะ ดูบรรยากาศครับพี่น้องครับบ่มีหยังหลาย <laughs> อัปเดตสถานการณ์ การเตรียมตัวเดินทางครับ ทีมโชเฟอร์เฮาก็ ครับ จอด เห็นบรรยากาศ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ป๋าโก้สุริโยบันคาครับป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ ครับ นี่ครับหม่องหลับหม่องนอน <laughs> สบาย ห้องกระจกพ่อใหญ่โก เอาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ โฆษณาบ่ข้ามเพื่อเป็นกำลังใจกับยูทูบเบอร์นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ